ลองทำอะไรใหม่ๆ มาเป็นแบบยูทูบเบอร์วันนี้พร้อมหมดแล้วที่มาเจอกับทุกท่านนะครับไปพบกันเลยครับกับเก๋ไก๋ณัฐธิชา ปรบมือให้เก๋ไก๋ด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ Special Guest ของเรานะฮะเชิญทางด้านนี้เลย แต่ไม่ได้มาคนเดียว เชิญเลยครับนี่ไม่ได้มาคนเดียวครับ มากับพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์ของ COBE เลยนะฮะของแบรนด์ COBE ที่จะ represent ได้ดีที่สุด เพราะเป็นคนที่พุ่งเข้าหาโอกาสมากที่สุดคนหนึ่งเลย และวันนี้ประสบความสำเร็จมากๆนะครับ พร้อมที่จะเจอกับทุกคนแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ พีพี กฤษฏ์สวัสดีครับเชิญนั่งเลย
สวัสดีค่ะเหงาอ่ะเขาบอกคนรุ่นใหม่ต้องเหงาเหงามากเลยอ่ะโน
เหงาเหรอ
เหงา
โอ้แหมมีคนข้างกายอยู่แล้วหรือเปล่า
อะไรนะครับ
มีคนข้างกายอยู่แล้วหรือเปล่า
เยอะแยะมากมาย
เออแฟนๆทุกคนนั่นเองนะอ่ะพี่ๆเชิญทักทายทุกคนเลย
ครับ ครับสวัสดีครับพี่พีนะครับผม
เย้เก๋ไก๋เชิญครับ
สวัสดีค่ะ เก๋ไก๋สไลเดอร์นะคะ
มาเดี๋ยวได้พูดคุยกับทั้งสองคนแน่นอน เริ่มจากพรีเซนเตอร์ COBE ก่อนเลย
ครับ
เพราะว่านอกจากที่เรามาร่วมงานในวันนี้จริงๆเราเคยเจอกันงาน
ครับผม
เอส ซี Asset แล้วด้วย
ใช่ครับ
เออ ดีมากๆ ดีมากๆ แล้วก็เราก็ได้ไปร่วมงานที่เปิดตัว COBE รัชดาพระรามเก้ามา
ใช่ครับผมอันนั้นจะเป็น
เมื่อกลางปีเป็นไงบ้าง
A Community of Possibility ครับ
อืม
วันนี้เรามากับ
เป็นยังไงบ้าง
A Community of Opportunity ครับผมว่า
เอออยากให้แชร์ให้ฟังว่าเราส่วนตัวแล้วชอบแบรนด์ COBE ยังไงบ้าง
คือจริงๆแบรนด์ COBE เนี่ยพี่ว่ามันตอบโจทย์กลุ่ม New Gen มากๆนะครับผมหมายความว่าอย่างที่พี่นกอธิบายไปเลยว่าไม่ว่าจะเป็น possibility ต่างๆที่โครงการนี้ provide ให้หรือณตอนนี้คือ opportunity ต่างๆที่โครงการนี้ก็มีให้เหมือนกันครับผมแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆตัวโครงการเนี่ยมันมีอะไรที่เป็นความเป็นเอกลักษณ์มากๆอย่างเช่น community ที่อยู่ในโครงการนี้ครับผมที่แบบมันสร้าง bonding ให้กับตัวคนที่มาอยู่ได้ดีจริงๆครับ
อืม เป็นไงบ้างครับ พี่นก
จริงเลยค่ะ
พรีเซนเตอร์พูดเป็นไงบ้างฮะ
ถูกต้องทุกอย่างเลยค่ะ
ถูกต้องไหมฮะ
จริงๆ คือ A Community of Opportunities เนี่ยค่ะ จริงๆ พี พี เองเนี่ยก็สามารถถ่ายทอดแนวคิดนี้ได้ตรงมากๆนะคะ เพราะว่าน้องก็เป็นตัวอย่างที่ดีในหลาย ๆ เรื่อง แล้วเราก็มองว่าเออเขาเป็นคนที่ใช่ที่จะมาช่วยสื่อสารจุดนี้ออกไป
จริงมากๆ เนอะคือตอกย้ำเลยคือจริงๆ ไม่แปลกใจพอพูดชื่อ พีพี กฤษฏ์ออกมาเป็นพรีเซนเตอร์ COBE คือแบบที่สุด
เหงาอ่ะ
อ้าวยังเหงาอยู่ต่อเนื่องเลยนะ <laughs> เดี๋ยวหายเหงาแน่นอน นี่อยู่กับเก๋ไก่มาเหงาอะไรถูกไหมเก๋ไก่ครับ
ไปเที่ยวกันไหมถ้าเหงา
เหงาหรือเปล่าฮะ
เหงาเหมือนกัน
เหงาไหม เออเหงาด้วยเป็น gen ใหม่เหมือนกัน
ใช่
พี่นกก็เหงาด้วย เออเราลุ้นแล้วแต่เหงาหมดเลยอ่ะมาคุยกับเก๋ไก่บ้าง เพราะว่า special guest ของเราในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวแทนของความเป็น
ค่ะ
community of opportunity เพราะว่ามองหาโอกาสใหม่ๆ ลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆ
ใช่
โอ้โห ตอนนี้คน sub ไปเท่าไหร่แล้วนะฮะ
สิบหกจุดหกล้านค่ะ
อะไรนะ
สิบหกจุดหกล้าน Subscribe
จริงเหรอ
ค่ะใน
นึกว่าแบบสิบ
YouTube
สิบหกล้านเลยเหรอฮะ โอ้โห สุดยอดมากๆ เนี่ยเราก็เป็นคนแรกๆที่ทำแล้วก็ทำอย่างปังมากๆ และจริงๆแล้วเป็นแรงบันดาลใจให้เชื่อว่าหลายๆคนเลยนะที่แบบเฮ้ย เห็นเก๋ไก๋เฮ้ย อยากจะมาเป็นยูทูบเบอร์บ้าง ลองทำอะไรใหม่ๆบ้าง รู้สึกไงบ้างที่ได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนแบบนี้
ก็รู้สึกว่าตอนนั้นเรายังไม่รู้เลยว่าการเป็นยูทูบเบอร์มันต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าดีใจนะคะที่ที่ได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆ หรือว่าคนที่อยากจะเข้ามาเป็นยูทูบเบอร์ค่ะตอนนั้นก็ยังทำคลิปทำอะไรไม่เป็นเราก็ถ่ายแล้วก็ลองแบบลองโพสต์ลองลงไปก่อนนะคะอืม
อืม อืม ชอบอ่ะ ชอบจากการที่เริ่มแบบทั้งๆที่ก็ไม่รู้เนี่ยแหละแต่ก็น่าจะสนุกดี
ใช่ใช่
น่าจะเป็นโอกาสอะไรใหม่ ๆ ให้กับเรา
อืม
ใช่เก็บไว้ดูค่ะ
แล้วก็ทำไป อ่าฮะพี่นกครับ เก๋ไก๋เป็นไงบ้าง ในมุมของพี่นก
คืออย่างน้องพีพีอะค่ะเขาจะมีภาพความเป็นคนรุ่นใหม่ แล้วก็มีความเป็นโคฟที่เรามองเห็นมาตลอดอยู่แล้ว แต่น้องเก๋ไก่เนี่ยคือพอมาเป็น Community of Opportunity เนี่ยเรารู้สึกว่าน้องเขาโดดเด่นมาก เพราะว่าก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่เป็นที่รู้จักในวงกว้างนะคะ แล้วก็เป็น inspiration ให้กับเด็กรุ่นใหม่หลายคนมากๆเลยในเรื่องของการสร้างโอกาสขึ้นมาด้วยตัวเองนะคะ ก็เชื่อว่าทั้งสองท่านเนี่ยมีศักยภาพในการส่งต่อพลังงานดีๆ แล้วก็เป็น role model ให้กับคนรุ่นใหม่ได้เหมือนกับที่โคฟอยากจะทำ
แน่นอนเลยต้องเป็น สอง คนนี้เลยนะฮะทั้ง Special Guest แล้วก็ Presenter งั้นให้ให้เราย้อนอดีตกันหน่อย ย้อนอดีตกันนิดเดียวสั้นๆ ไปตอนที่แบบยังอยู่ในช่วงมหาวิทยาลัย
ว่าจะไปถึงตอนสามขวบเลย
เออ เอ้ยไกลไปหน่อยไกลไปหน่อย เอาตอนช่วงมหาลัยพีพีแล้วก็เก๋ไก๋สมมุติว่าถ้ามีคอนโดมาเปิดแล้วอยู่ติดมหาลัยแบบเนี้ย
ค่ะ
เราสนใจไหมอยากจะมาอยู่ไหม
ต้องอยู่กับแฟน
สนใจ
<laughs> ยังเข้าอยู่โหมดเหงาอยู่
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
<laughs>
ก็จริงๆพี่ว่าด้วยด้วยไลฟ์สไตล์ของเด็กมหาลัยด้วยนะครับผมพี่ว่าจริงๆการที่มีเอ่อพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ส่วนตัวอย่างเงี้ยเป็นคอนโดดีๆอย่างเงี้ยอยู่ใกล้มหาลัยอย่างโครงการเนี้ยนะครับผมเกษตรศรีปทุมอย่างเงี้ยก็ติดรถไฟฟ้าคือศูนย์เมตรนะครับหมายความว่าเดินเข้าทางโครงการได้เลยอย่างเงี้ยพี่ว่าจริงๆนะตรงเนี้ยมันมันดีมากๆมันเป็น facility ที่ดีมากๆมันช่วยประหยัดเวลาในการเดินทางด้วยแล้วก็จริงๆแบบสิ่งเนี้ยมันมันเป็น
อืม
benefit กับการเรียนรู้ของเราในมหาวิทยาลัยได้ดีมากๆครับ
นี่เป็นสายเรียนสายเรียนรู
เรีย้นค่ะไม่มุ่งรัก
อ่าจ้าเชื่อจ้าเก๋ไก่ล่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าเรียนอยู่ใกล้ๆกับที่อยู่เราเราก็รู้สึกว่าใช่ค่ะเราก็
ที่อยู่คอนโดอย่างเงี้ยอืม
ถ่ายคลิปทำอะไรมันก็สะดวกอะค่ะอืม
เออเยี่ยมมาก
ถ้าถามหนูนะคะหนูก็คงจะซื้อเก็บไว้เลย
ซื้อเก็บไว้เลยอ้าว
ถ้าตอนถ้าตอนนั้นยังไม่มีที่จะซื้อ <laughs> ไม่มีเงินที่จะซื้อใช่ไหมคะหนูก็คงจะแบบต้องหาเช่าอยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าการเดินทางหรืออะไรเงี้ยเราก็อยากจะอยู่แบบใกล้ๆที่เรียนที่อะไรอย่างงี้ด้วย
อ่าฮะ แต่คราวนี้เรามีเงินแล้วเราปล่อยเช่าแทนเออ
ใช่ค่ะ เมื่อวานหนูไปดูที่คอนโดมา
อ๋อเหรอ
<laughs> ไปถ่ายมา เออหนูอยากได้มาก
<laughs>
คือขอสักห้องสองห้องก็ยังดีที่แบบ
โอ้จัดไป
มีส่วนลดไหมคะ
<laughs> เอาหันมาทางด้านนี้ทำไมคุณนกนั่งอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวคุยกันเลยค่ะ
<laughs> ไปคุยกันหลังไมค์ไปคุยกันหลังไมค์แล้วชอบอะไรอีกครับชอบอะไรอีกแชร์ให้ได้ฟังหน่อยว่าแบบจากที่ฟังมาเมื่อสักครู่นี้ Facility หรืออะไรหรือความอยู่ติด บี ที เอส อะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆขอโทษนะครับ
ได้เลยแชร์แชร์ได้เลย
อะไรนะครับ อะไรนะเหงา
เหงา
เหงาไปแล้วเหรอ
<laughs> เราอะเหงาอีกแล้วเหรอเราอะ
อ๋อเราเหงาอีกแล้วจริงๆอย่างที่พี่นกคือพูดเลยครับผมจริงๆการลงทุนกับสิ่งนี้นะครับมันไม่ใช่เป็นแค่ opportunity ให้กับชีวิตตัวเองด้วยมันคือ opportunity ที่เราสามารถต่อยอดในการลงทุนสำหรับคอนโดตรงนี้ได้ด้วยครับ
อืมนี่ก็เป็นสายลงทุนใช่ย่อยเลยเนอะเยี่ยมมากครับพีพีอ่ะเก๋ไก๋ครับที่ถามเมื่อสักครู่นี้ก็หมายถึงว่าชอบอะไรอีกเมื่อกี้ที่อยากจะแชร์เพิ่มเติม
เหงาอ่ะ ก็เขามีส่วนกลางมีสระว่ายน้ำแล้วก็มีที่ร้องเพลงคือหนูเป็นสายชอบแบบร้องเพลงอยู่แล้วนะคะคือที่นี่มีส่วนกลางมีอะไรครบพร้อมทุกอย่างแล้วก็ทำให้เราออกมาเดินออกมาดูแล้วก็ความครีเอทีฟของเรามันก็จะแล่นนะคะพี่หัวมันก็จะโล่งโปร่งสบายค่ะแล้วก็เดินทางสะดวกสบายชอบทุกอย่าง
อืม เออ เออเออเออ เยี่ยมมากเยี่ยมมากอ่ะดีทีนี้ฝากผลงานกันสักหน่อยเรื่องผลงานเรื่องความคิดสร้างสรรค์ของเราทั้งสองคนมีเต็มเปี่ยมแล้วแล้วออกมาเป็นผลงานที่ทุกคนติดตามกันแล้วมีอะไรจะให้ติดตามเพิ่มเติมครับเก๋ไก๋เชิญเลย
ค่ะ ก็ยังทำคลิปอยู่ค่ะทำ
อืม
YouTube เอ่อ Instagram แล้วก็ TikTok สามารถติดตามได้ตลอดเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเอ่อผลงานละครนะคะ ตอนนี้ก็ก้าวเข้ามาเป็นนักแสดง
อืม นางเอกเออ
หน้าใหม่ <laughs> ค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ก็รักมันปักใจค่ะ
เยี่ยมมากขอบคุณมากครับเก๋ไก๋พีพีครับ
ครับผมก็มีเพลงที่เพิ่งปล่อยไปเมื่อประมาณช่วง สองสาม วีคที่แล้วนะครับผมกับเอ่อเพลงเส้นเรื่องเดิมครับแล้วก็สามารถติดตามนะครับงานของพีได้ทั้งหมดที่โซเชียลมีเดียนะครับของทาง พี พี Krit Entertainment ครับผมแล้วก็ขอฝากโคฟคอนโดด้วยนะครับเกษตรศรีปทุมเขาบอกว่าออนไลน์เนี่ยจองโซเอาแล้วนะครับยังไงก็แบบอยากให้ทุกคนรีบเข้าไปดูนะครับ
โอ้ย เออไปดูกันได้จริงๆแล้วนี่เลยห้องตัวอย่างอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับและงานของเราจัดที่ลานพาร์คพารากอนไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะงั้นพรุ่งนี้เราเริ่มเปิดจอง
โมงเช้า
สิบโมงเช้าวันพรุ่งนี้นะ เรื่อยไปไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม สามารถมาดูข้อมูลกันต่อได้เลย เห็นว่าอันนี้เป็นห้อง Type Studio ประมาณ ยี่สิบหก ตารางเมตรก็มาเช็คกันได้นะครับ จะเป็น a community of opportunities ของทุกคนเลยกับ COBE เกษตรศรีปทุมนะครับ ขอเสียงปรบมือให้นะครับให้กับเก๋ไก๋แล้วก็พีพีกฤษฏ์ด้วยพรีเซนเตอร์ของ
ขอบคุณครับ
COBE นะฮะพีพีกฤษฏ์ขอบคุณมาก ขอบคุณคุณนกด้วยนะครับ ขอเรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกันทั้งสามคนเลย
ครับ
เชิญเลยครับ พี่พี่ช่างภาพเชิญเลยครับ อ๋อ เมื่อกี้ลืมบอกไป พีพี จริงๆ แล้วยังไม่ไปไหนนะ เดี๋ยวมีเพลงมาฝากทุกคนด้วยถูกไหมโอเค รอติดตามกันได้นะครับ รอติดตามกัน นี่เลยครับกับ COBE เกษตรศรีปทุมครับ ที่จะมาตอบโจทย์ คนรุ่นใหม่ New Gen หรือที่เขาเรียกว่า Cloud Generation เออนะคิดไปก็เหมือนเมฆนะฮะ แล้วก็ความเป็นแบบ connectivity ที่แบบ เออ แบบ above the cloud นะวันนี้เพนกวินมากันมากมายนะด้านหน้า เดี๋ยวได้เจอกันสักครู่เดียวนะครับ นี่คือเวทีหลักสำหรับงานแถลงนะฮะ แต่ทราบว่าสำหรับตัวคอนเสิร์ตเองเนี่ย จะอยู่อีกจุดหนึ่งนะฮะ ให้แฟนๆ ได้connect กันได้อย่างเต็มที่ นี่แหละครับ ปีนี้เฉลิมฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีของบริษัท เอส ซี Asset Corporation จำกัดมหาชนครับ เปิดตัว COBE นะตั้งแต่เดือน หก แล้ว รัชดาพระราม เก้า ตอบโจทย์ New Gen มาก แล้วก็ โอ้โห ขายออกไวมากนะครับ ด้านหน้าสักครู่เดียวนะพอเสร็จแล้วเชิญด้านหลังเลยนะครับ แล้วก็มีด้านหลังของด้านหลังนะฮะ แล้วก็มีด้านหลังของด้านหลังอีกด้วยนะครับ วันนี้พี่ๆสื่อมวลชนมากันเพียบเลย ใช้เวลาสักครู่เดียว สักครู่เดียวนะฮะ ถ้าด้านหน้าเสร็จแล้วเชิญด้านหลังนะฮะ แล้วเดี๋ยวด้านหลังของด้านหลังสักครู่เดียวครับ ยิ้มสวยๆไว้ก่อนนะ วันนี้ตัวแทนของความเป็น New Gen ครับ ที่พร้อมที่จะ explore opportunity ใหม่ๆ เป็นส่วนหนึ่งของ community community จะไม่เกิดขึ้นถ้าไม่มี people ถูกไหมฮะ ซึ่ง people ก็เป็นการรวมตัวกันของ community เป็นการรวมตัวของผู้คนเนี่ยแหละ งั้น community of opportunities ครับสองคนนี้เป็นตัวแทนที่ดีที่สุดเลยนะครับ น้องเก๋ไก๋โอ้โห คน sub สิบหก ล้านพระเจ้าจอร์จนะฮะ แล้วก็ พีพี กฤษฏ์ความปังนี้ทุกคนสัมผัสกันได้ และวันนี้ในฐานะพรีเซนเตอร์ของ COBE นะฮะอ่ะแบมร่วมด้วยอีกหนึ่งช็อตนะฮะ ขออนุญาตร่วมด้วยช็อตหนึ่งนะครับ เชิญเลยครับ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณมากๆ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง สาม ท่านบนเวทีด้วยครับ ขอบคุณท่านบริหารครับกราบขอบพระคุณคุณนกครับ ขอบคุณน้องเก๋ไก่นะ ขอบคุณมากครับพรีเซนเตอร์พีพีกฤษฏ์ขอบคุณนะครับ เย้ ยังไม่ไปไหน รอฟังเสียงเพราะๆของเรานะครับ แล้วก็เรียนเชิญถ่ายภาพที่ photo backdrop นะครับ แล้วก็สัมภาษณ์เพิ่มเติมได้เลย ส่วนคุณนกนะครับ ท่านใดที่สัมภาษณ์ผู้บริหารนะฮะเรียนเชิญทางด้านบริเวณขวามือของเวทีเลยนะครับ